Welcome to อุบลราชธานี สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame นะครับ เช้าวันที่ยี่สิบเก้าตุลาครับ โอ้ย เช้าวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศนะครับ พายุสิเข้าครับพี่น้อง ก็ฝนก็เริ่มปรอยๆลงมาแต่วานแล้วล่ะ จักสิได้ตกใส่ข้าวส่ำใดครับพี่น้อง กำลังสิเดินทางไปสนามบินอุบลราชธานี อุบลราชธานีแอร์พอร์ตนะครับ ไปรับ อ่า แม่เพิ่นมาจากต่างประเทศไปส่งเพิ่นอยู่ สปป.ลาวนะครับ ฝั่งสะหวันนะเขตนะครับ มีคอมเมนต์ อ่า เข้ามาคลิปเมื่อวานนะครับ บอกว่าอยู่แถวบ้านบ่าวหมีบ่นะครับ แถวแถวเดียวกันครับพี่น้อง อยู่เลียบฝั่งโขงชานุมานนะครับ ไปเบิ่งว่าหนทางไปบ้านแม่เพิ่นมันสิไปยากมายากบ่นะครับ มันสิมีหลุมมีบ่อบ่นะครับ แต่ว่าที่เท่าที่คุยกันกับแม่เพิ่นก็ว่า เพิ่นอยู่เลียบโขงนะครับ ถนนมันก็สิดีแหน่นะครับ เพราะว่ามันบ่ได้เข้าไปลึกนะครับ ถ้าเข้าไปลึกคือจั่งบ้านเจมมาลาจั่งซี้มันก็สิ ถนนมันก็สิอันนี้แหน่นะครับ มันก็สิยากแหน่นะครับ แต่ว่าบ้านเพิ่นอยู่ใกล้ถนนใหญ่นะครับ ก็สิแวะซื้อกาแฟอยู่หน้าสนามบินก่อนครับ บรรยากาศดีครับมันบ่ร้อน ครับพี่น้องตัดภาพมาสนามบินนะครับ มาท่ารับเพิ่นนะครับ เพิ่นลงเครื่องบินแปดโมงสิบห้าครับ ผมออกมาจากบ้านหกโมง หกโมงครึ่งครับ หกโมงเกือบสี่สิบนะครับ พู้นมาแล้วครับ ขึ้นมาการบินไทยนะครับ ที จี ศูนย์สองศูนย์ครับ เดี๋ยวสิท่าเพิ่นก็ไปพบพ้อกันอยู่สะหวันนะเขต เอ๊ย ด่านมุกดาหารพู้นล่ะพี่น้อง พู้นเครื่องบินกำลังเทียบท่า กำลังจอดครับ เดี๋ยวผมสิได้เก็บไปเอารถ ท่ารับเพิ่นก่อนแล้วก็ไปเอารถนะครับ แล้วก็มาเอากระเป๋าขึ้นรถนะครับ แล้วก็ออกเดินทางเลยนะครับ เพราะจากนี้ฮอดมุกดาหารก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งเกือบสามชั่วโมงนะครับ สองร้อยกว่ากิโลนะครับ สวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการนะครับเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามสี่สิบห้าครับพี่น้อง ผมกะขับรถอยู่ในเมืองลาวครับ ตอนนี้ในลาวเนาะ อยู่แถวเมืองไชภูทองครับ แขวงสะหวันนะเขตเนาะ ไปส่งแม่เพิ่นอยู่แถวบ้านหน้าพานบ่รึว่าแถวบ้านท่าโพธิ์นะครับ เลยไปทางอ่ะ มันอยู่ติดบ้านเพิ่นมันอยู่ติดแม่น้ำโขงนะครับ อยู่ตรงข้ามกับบ้านอิหยังก็ล่ะสีดาเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่ ข้ามเรือไปก็เป็นชานุมานนะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมกำลังตีรถกลับนะครับ อ่า ว่าสิกลับเลยนะครับ ว่าสิกลับ อ่า กลับอุบลเลยนะครับ มันสิเมื่อยคักบ่นะครับ ถ้าบ่ไหวผมก็สินอนอยู่มุกดาหารครับ บ่ได้อยากค้างคืนอยู่ลาวเนาะ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือบ่ได้แลกเงินกีบไว้ ตอนนี้เงินกีบเหลือติดตัวอยู่เจ็ดสิบพันครับ บ่พอค่าเช่าโรงแรมเช่าบ้านพักซ้ำเนาะ แต่ว่าผมก็สิข้ามไปนอนคืนอยู่มุกพู้นล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าว่าสิตอนนี้อยู่ไชภูทองครับ ออกมาจากทางเข้าพระธาตุโพนล่ะครับ บ่ไกลปานใดนะครับ ว่าสิขึ้นสวรรค์ทางเซโนครับ ว่าสิไปซื้อปิ้งไก่เจ๊ขาวนะครับ สิพอบ่ครับเงินเจ็ดสิบพันนี่ ว่าสิไปแวะซื้อปิ้งไก่เจ๊ขาวเมือนะครับ จักไม้นะครับ จักปิ้งเนาะ มาอุบลมาจากอุบล มาฮอดพี่ก็ประมาณ ร้อยแปดสิบบวก ห้าสิบ เป็นสองร้อยสามสิบสี่สิบกิโลครับ ประมาณนี้ เท่าที่ผมจับ จี พี เอส คร่าวๆมานะครับ มาฮอดบ้านแม่เพิ่น ก็ จั่งใดล่ะก็ นั่นล่ะพี่น้องก็มาส่งเพิ่นเนาะ มาจากสนามบิน มาฮอดนี่ก็ มาฮอดบ้านแม่เพิ่นก็ประมาณบ่ายสองนะครับ ว่างหั้นนี้ผมจอดเฮ็ดโทรศัพท์อยู่นะครับ เพราะผมใช้ซิมลาวแล้วเนาะตอนนี้ แล้วก็ผมก็สิ ข้ามไปมุกเลยอะครับพี่น้อง ถ้าบ่ไหวก็สินอนอยู่มุกนั่นล่ะ บ่ทันได้เติมน้ำมันอยู่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ปั๊มน้ำมันเซโนครับ ผมสิขึ้นไปทางเซโนเนาะ บ่ได้ขึ้นไปทางตรงนะครับ อยากไปเบิ่ง ปั๊มปอตอทอ ที่มันใหญ่ๆอยู่เซโนนะครับ ที่เขาเปิดใหม่เนาะ เห็นผู้ใดเขาก็ไปถ่ายไปถ่าย <laughs> มาเดี๋ยวนี้ก็แบบว่า มา มาเวียกเนาะพี่น้อง บ่ได้มา เล่นมาหัวนะครับ คลิปก็ ถ่ายตามกระเยอครับ ถ่ายตามกระเยอก็หมายความว่าถ่ายตามมีตามเกิดล่ะครับพี่น้อง บ่ได้ ถ่ายเป็นคอนเทนต์หลัก อิหยังสักอย่างหนึ่งอะครับ เพราะว่าเราก็ ขับรถนำแล้วก็พอฮอดด่านว่าสิถ่ายให้เบิ่งก็ถ่ายบ่ได้นะครับ เพราะมันต้องรีบนะครับ มันต้องฟ้าวเฮ็ดเอกสารฟ้าว เฮ็ดเรื่องนะครับ เนาะ นั่นล่ะก็สู่พี่น้องฟังล่ะครับ เดี๋ยว จั่งใดก็สิไปซื้อมาฮอดสวรรค์แล้วก็สิไปซื้อ ปิ้งไก่เจ๊ขาวครับ ไปลุ้นกันครับ ผมบ่ได้โทรบอกเพิ่นเด้อครับว่า ผมสิไปนะครับ บ่รู้ว่าเพิ่นสิอยู่ร้านบ่นะครับ จั่งไปเซอร์ไพรส์เพิ่นนำกันนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำมันก็อยู่แถวร้านเพิ่นนั่นล่ะครับ พี่น้องหม้องจุดพักรถของเซโนเนาะ ไปไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ผมก็สิฟ้าวเมือ ค่ะมันหกโมงแลงอยู่มุกดาหารก็สินอนมุกดาหารล่ะครับ น่าสิอยู่มุกดาหารนั่นแหละมาแลงนะครับ มื้อเช้าจั่งเมือนะครับ มาเวียกมางานเนาะบ่ได้มา เล่นส่วนตัวนะครับถ้ามาเล่นส่วนตัวก็สิได้อยู่ต่ออยู่ครับ นี่เรามาเวียก เอาละครับพี่น้องเดี๋ยว ก็สิได้ ไปพ้อกันอยู่พู้นล่ะเซโนพู้นล่ะครับบ้านบ่าวคำศรี ผ่านบ้านพีนอยู่เนาะถ้าขึ้นไปทางนี้โอเคครับไป พี่น้องเดินทางมาฮอดใกล้สิฮอดบ้านบ่าวคำศรีแล้วครับพี่น้อง ใกล้สิฮอดบ้านพีนแล้วเนาะ ผมก็อยากให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งอีกอันหนึ่งนะครับ ภาพบรรยากาศข้างหนทางนะครับ กับการ ขนส่งรถจักรยานยนต์นะครับ ระหว่างแขวงนะครับ อันนี้ <laughs> บ้านเฮาก็จะมีรถขนส่งอยู่ไทยเฮาก็จะมีรถขนส่งแบบ เฉพาะของรถมอเตอร์ไซค์เนาะ แต่ว่าอยู่ลาวนี่ ใส่หลังคารถเมล์นะครับเอ้ยรถบัสนะครับ นี่พี่น้อง เอาขึ้นถึงหลังคาเนาะ ตอนแรกผมเห็นอ่ะมันก็มีตั้งแต่รถแหละครับผมบ่เคยถ่ายให้เบิ่ง ตอนแรกผมเห็นผมตกใจนะครับ ว่าเขาเจ้าคือกล้าเอาขึ้นนะครับบ่ย้านมันตกบ่ แค่นั้นล่ะครับพี่น้องเขาเจ้าเอาขึ้นตาใดนะครับ อืมครับพี่น้อง Amazing ป่ะครับ <laughs> เอ่อ ผ่อนคลายครับ เขาเจ้าก็ขนส่งจั่งซี้ได้เหรอครับพี่น้องระหว่างแขวงเนาะ รถจักร ฝากรถจักรไปขึ้นไปเวียงนะครับจากปากเซขึ้นไปเวียงก็สิ ฝากประมาณนี้ครับ บ้านเฮาถ้าฝาก รถทัวร์รู้สึกว่าจะเอาใส่ใต้ท้องมั้งครับ ถ้าจำบ่ผิดนะ นั่นแหละครับพี่น้อง ถ่ายเบิ่งบรรยากาศ ยามนี้ก็สิเขียวแน่ครับ เพราะว่ายามหน้าเนาะ ฝนเขาเจ้าน้ำก็เต็มไร่เต็มคันอยู่ เป็นบางหม่องคือกันล่ะครับ บางหม่องก็แล้งคือกันครับ ฮอดไสล่ะเนี่ย ไปพี่น้องไปพ้อกันอยู่ เซโนพุ่นล่ะครับอยู่ปั๊มเซโน ปอตอทอเซโนปอตอทอใหญ่เนาะ จุดพักรถนะครับ อันปอตอทอเก่ามันก็ มันสิเป็นน้อยๆนะครับ เขามีสองปอตอทอพุ่นเด้ครับ แต่ว่าปอตอทอใหม่นี่เขามีเซเว่นนำเนาะ ไปค่อยไปเบิ่งกันครับ สภาพถนนบางส่วน ก็จะเป็นแนวนี้แหละพี่น้อง ไว้ บ่ไปสิถ่ายอยู่เซโนเบิ่งก็อยากให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่า ถนนมันก็ บางช่วงดีบางช่วงก็บ่ดีคือกันล่ะพี่น้องมัน เฮ็ดให้เราแล่นรถบ่สม่ำเสมอนะครับ แต่ว่าก็ถือว่า โอเคอยู่ครับ พอรับได้นะครับ แต่ว่ามันก็ดีกว่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอะครับ จากปากเซขึ้นสวรรค์อีกฝั่งหนึ่งอะครับ อันนี้เข้าเซโนก่อนจั่งสิขึ้นสวรรค์เนาะเส้นนี้ มันก็สิ ดีกว่าฝั่งพู้นเว้าซื่อซื่อซะครับ ฮอดบ้านโคกใหญ่ บ้านพีนอยู่ไสบ้านเนี่ย บ้านพีนก็สิฮอดแล้วมั้ง เหลือเหลืออีกห้ากิโลฮอดเซโน นี่ฮอดแล้วพี่น้องบ้านพีนนี่ ผมจำร้านขายยานี่ได้ บ้านบ่าวคำศรีสิ ลงซอยพู้นสุดสุดพู้นครับ แต่ว่ามันก็ลงซอยใดก็ได้มันก็ไปสอดคือเก่าล่ะ เดี๋ยวสิถ่ายรูปให้บ่าวคำศรีเบิ่งก่อนครับ ใช่ล่ะ ลงซอยใดวะ ซอยนี้บ่แม่น ซอยพู้นซอยวัด อ๋อ นี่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 ซอยกลางทุ่งเนี่ย นั่นหม้องรถจักรเข้านะครับ นี่ เดี๋ยวผมจอดรถถ่ายรูปป้ายบ้านให้เพิ่นเบิ่งก่อน ข้อยสิไปเล่นนำแม่เจ้า ผมสิว่าจั่งซี้ นี่ครับ ซอยลงบ้านเพิ่น บ้านพีนเหนือ อ้าวพี่น้องฮอดตลาดเซโนผมสิเข้าไปแลกเงินก่อนครับ พอได้ซื้อบึกเขยลาวกลับเมือแล้วก็ ซื้อปิ้งไก่เจ๊ขาวเมือนะครับ มันก็สิมีร้านรับแลกเงินอยู่เนาะ อยู่ในตลาดเนี่ยครับ ตลาดเช้านี่แม่บ่าวคำศรีก็ ก็มาขายของเลยเดะพี่น้อง ว่างหั้นผมผ่านตลาดแลงมาผมคุยกันกับเพิ่นอยู่ บ่ได้ถ่ายเนาะ แม่เพิ่นก็ขายตลาดแลงนำ สิเข้าไปแลกเงินก่อนครับพี่น้อง มาฮอดร้านปิดครับพี่น้องเอ้ย อ้าย ย่างมาตั้งไกลย่างมาแต่หน้าตลาดพู้น โอ้ย เขาเจ้าจนปิดเนาะ นี่มันห้าโมงแลงแล้วนะครับ ปะ บ่มีก็ จ่ายเงินไทยก็ได้ เดี๋ยวให้บ่าวคำศรีโอนให้ก็ได้ครับ ไสล่ะร้านเจ๊ขาว ฮอด ร้านเจ๊ขาวครับพี่น้องไป แลกเงินก็บ่มีเนาะ ร้านก็ปิด แล้วสิได้แวะร้านเจ๊ขาวล่ะครับ ใช้เงินไทยก็เดี๋ยวแลกเงินกับเลาโลด ขาวสงสัยเจ๊ขาวบ่อยู่ครับ เดี๋ยวสิให้บ่าวคำศรีจ่ายให้แหละ เพิ่น บ่อยู่เนาะ
เจ็ดพัน มันเป็นส่งยังวะส่งซี่นะ
สิ้นหยัง
ส่งซี่
สิ้นงัวสิ้นหมู
ไหนจะงัว งัว ทางโอ้โห
ปิ้งไก่ บาทนะครับ ไม่เท่าไหร่สาว
มันมีเป็ดสิบเซนหนึ่งแสนสาม โอ้ยแบบเออพี่แบบ
แปดสิบ แสนหนึ่งแสนเศร้า
นี่อันนี้
เจ๊ขาวเด้
เลย
เจ๊ขาวไปใส่
เขาก็อยู่
มาอยู่ตี
เลย
อันนี้แปดสิบบ่
แม่น
อันนี้แสนหนึ่ง
แม่นอันนี้เซนสาวสองแถว
รับเงินไทยบ่
เอาอยู่แต่ว่าหัวเลทเท่าไร เพราะว่าร้อยหนึ่งเจ็ดสิบนี่แหละ
เจ็ดสิบบ่
อันแก้วอย่างนั้นแก้ว
อ่ะเดี๋ยวให้บ้าวคำชี้สแกนให้กัน เจ๊ขาวเอ้ยเจ้าคือเป็นคนแนวนี้
ไปบด ไปมือนะ ไปบดมือตื่นเช้ามายังบ่มาหัก
เออ
คืนนี่
ว่ากลับกลับมาเฮือนมาขึ้นมาเศร้าเนี่ย
เมื่อคืนนี่ว่าไข่
วะ เจ๊ขาวเอ้ยเจ้าคือบ่มารับแขก ก่อนสิบ่ป้าแขกมาแล้ว เอาแจวนำเด้อ
เลย
แสนหนึ่งพี่น้องแลกกันกับน้องเนาะ โอเคครับ เซเว่นนี่เปิดโดนแล้วบ่ปตทเนี่ย
ฮะยังบ่หดเดือน
บ่
เขาเปิดวันที่เจ็ด
อ๋อ
เจ็ดเดือนแปดนี่
โอเค โอเค เมื่อกัน
เออสนใจ
เลย นี่พี่น้องเฮาสีแวะ ไอ้ปตทเซโนนะครับปตทใหญ่เนาะ ที่นี่เซเว่นน้ำครับ เอ้าคนคือบ่ค่อยมีล่ะ ตอนเปิดคนคือวุ่นวันวุ่นวันอยู่ แวะปตท แวะเซเว่นกันครับ หาแนวกินว่าท่านได้กินข้าวตั้งแต่เที่ยงครับพี่น้อง สิแวะ ปอ ตอ ทอเบิ่งว่าแนวกินเซเว่นสิราคาส่ำใดครับ พื้นที่มันหลายครับพี่น้อง ปอ ตอ ทอนี่เนาะ มีอเมซอนนำ ห้องน้ำอยู่ทาง เป็นปั๊มเปิดใหม่ครับ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งมีแนวกินนำ
เซเว่นสบายดี
ซื้อน้ำ เดี๋ยวไปซื้อน้ำกันครับ ของก็จะราคาแพงกว่าอยู่ไทยอยู่เด้อพี่น้อง น้ำขวดหนึ่งเท่าใดล่ะ ห้าพันกีบ ประมาณบ่ถึงสิบบาทอะครับ เจ็ดบาท ราคาสูสีกัน หนาว ซื้อ ซื้อข้าวจี่บ่ ขนมปังบ่ สามสิบพัน สามสิบพันถ้าคิดเรตเจ็ดร้อยกีบต่อหนึ่งบาทก็สิประมาณสี่สิบสองบาทนะครับ อยู่บ้านเราสามสิบกว่าบาทเนาะ สโมกกี้ไบสี่สิบสามพัน ป๊าดแพงแรง บ้านเราสี่สิบเอ็ดหรือสี่สิบสองบาท อันนี้ประมาณเกือบห้าสิบบาทครับ กินบิ๊กเต่าหมูแดงนี่แหละ จักสิกินหยังพี่น้อง สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า เหลือสิบ เหลือสิบห้าพัน สิบเจ็ดพันได้เหรอ กินส่ำนี้ล่ะ เว็บ
ของลูกค้าเว็บบ่เจ้า ลูกค้าสองรายการสามสิบห้าพันกีบ อะไรเด้อเจ้า
เออขอบใจเด้อ
ขอบใจโอกาสหน้าเชิญใหม่
ไปพี่น้องเดี๋ยวเรา กลับ แล้ว เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้กะ สิได้เอาไว้ซ้ำนี้ซะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับมันยาวแล้วนะครับ มันกะทายว่าเป็นกะละคือว่าน่ะจักสิ ทายหยังนะครับ <laughs> มาหาเจ๊ขาวเจ๊ขาวกับท่านได้ตื่น <laughs> ว่าสิข้ามเมื่อเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งถ้า เกิดว่าเมื่อยก็สินอนอยู่มุกนั่นล่ะถ้าบ่เมื่อยก็ สิฮอดอุบลกักนะครับ ฮอดสามทุ่มก็สร้างมันนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาฮอด ใกล้สิฮอดสวรรค์แล้วครับเหลืออีกประมาณสิบกิโลนะครับ เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สิได้ไว้ส่ำนี้ครับ มันก็ บ่เป็นตาเบิ่งปานใดดอกครับพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ